มาให้ตี
มาครูสอนพิเศษมาแล้ว
ฮะ
ขึ้นมาข้างบนเลยครับใครอยู่
บอกคนที่อยู่ในรถในวอปัดปัดด้านแชทแก๊งเรากลับมา
ครูสอนพิเศษคนนี้จะเป็นคนวางแผนการให้มึงทุกอย่าง
เอ๊
เขาสอนอะไรมั่งอ่ะสอนลูกเสือป่ะ
อาจารย์
เขาจะบอกวิธีหน้าสองหลังแปดอะไรประมาณนี้วิธีการเข้าปะทะ
ไม่คิดตังค์ก็ดีแล้ว
มึงเล่นกองหน้านะ
อุ้มอันนี้ดิแบกอ่ะ
ได้ลงได้เลย
หลังอ่ะ
ผมหน้าเป้าเองผมหน้าเป้าเอง
หน้าเป้าตัวสำรอง
ไปครูพิเศษไป
ถั่วสำรองใช่ป่ะพี่ตั้ม
อาจารย์คนฮีหรือเปล่า
โอ้ยที่อะไรอย่าพูดไอ้สัตว์ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ด้วยเดสวัสดีอาจารย์หน่อยสวัสดีอาจารย์หน่อยสวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับ
Good morning teacher
นักเรียนเตรียมตัว
แผนว่าไง
ทำความเคารพ
ครูพิเศษรีแจ็ค
สวัสดีครับ
ครับคน
กูถามอะไรอย่างหนึ่งนะมันมันไปบีบแต่ตอนที่มันตำรวจมันไม่นี่กันมันจะเจอหรือเปล่าน่ะ
ไม่เจอหรอก
ไม่มันหาวอกันอยู่
อ่าไม่เจอหรอกเขา
หมายถึงว่าเขาไม่พูดไม่ใช่เหรอถ้าตอนนี้
เขาไม่พูด
เขาอาจจะไล่เคสอื่นอยู่ไล่ปูนไล่ยาอะไรเงี้ย
ต่อไป
ใครอยู่ด้านล่างขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาให้หมดดิ
อันนี้มีอะไรแล้วบ้างระบบแก๊งมึงอะ
อะไรนะครับพี่
ระบบแก๊งมึงมีอะไรบ้าง
เอาฮ่าฮ่า
อ่าของแก๊งไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรสักอย่างแต่ว่าของส่วนตัวมีเล่นได้ยาวๆครับ
มึงฟังกูถูกปะเนี่ยกูถามว่าระบบแก๊งมึงมีอะไรบ้าง
อ๋อเหรอครับ อ๋อระบบแก๊งก็ ก็คือบวกครับบวกอย่างเดียวครับลุยลุยอย่างเดียวครับ เจอใส่ เจอใส่ครับเจอหน้าใส่
อันเนี้ย
ตะโกนด้วยนะตะโกนด้วยกูไปนอนแป๊บ
ครับ
เราจะเป็น Diamond Head แบบ new new gen เราลุยอย่างเดียวเราจะไม่ไม่ไม่หลบละ
โอ้ไม่ต่างจากกูเลย
อ้าวมึงยังอยู่บ้านไง
อ๋อครับพี่
แต่ถ้าเป็นวิธีเล่นพวกกูอะใส่อย่างเดียวอะ
ครับ แต่เมื่อกี้ไประเบิดบ้านไว้แล้วครับไปหามันไม่มีใครเลยนะครับพี่มันหายไปหมดแล้วครับ
เอ่อลองโทรไปเบอร์นี้หน่อย
เก่าเด็กนะ
ว่า
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสมัครงานนะฮะยังรับอยู่เอ้ยเดี๋ยวพูดแล้วกันเดี๋ยวฟังไอ้แจ็คก่อน
วันนี้มันไม่มาช่วยเพื่อนไม่มาอะไรเลยครับแสดงว่ามันน่าจะยังไม่มา
คืนนี้มึงไปนอนแล้วพรุ่งนี้มึงมาตอนเที่ยงมันมาตอนเที่ยง
เอาแล้วแผนนะครับ แต่แผนนะมีแผนไหม
อืมแผนก็มึงเจอมันส่วนใหญ่มึงเจอที่ทำงานไปตอนเที่ยงเที่ยงเช้าอ่ะ
เบอร์คุณๆนะพี่
ไม่ได้เล่นแบบตัวหลุดแบบนั้นแหละครับไม่แบบแก๊งชนแก๊งหรอครับพี่
มันมาให้มึงชนไหมล่ะตอนเนี้ย
เรื่องหา
ไม่มาครับพี่
มึงแบ่งครึ่งหนึ่งของมึงที่มีฝีมืออะมาตอนเที่ยง
ครับ
ตื่นหรือเปล่าเหอะไอ้เหี้ย
มามามาทุกวันใช่ไหมทุกคนมาตลอด มามันมันอะมันอะแผ่ว
แผนแบบสามร้อยไอครับลุงงง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวเขียวอะใครไม่รู้อะ
อ๋อมันมันมันอันนั้นเขาผิดพลาดครับเพราะว่าวันนี้เขาไม่เล่นกันครับวันนี้โรงเรียนครับครับพี่แล้วถ้าเกิดแบบมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆพวกผมควรทำไงครับแบบเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ทุกวันเนี่ยมาไม่เจอมาไม่เจอเนี่ยครับควรทำไงอ่ะพี่ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่ทำไงเฮ้ยทำไมเนี่ยปรึกษาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราคุยโทรศัพท์
ใช่ต้องไปดับล่างบนแดง
อะ
ใช่
พี่พี่แจ๊คถ้ามันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ
แล้วแล้วตอนนี้บัตรประกันใครหมดเยอะกว่า
เหี้ยอะไรวะ
บัตรประกันมันแทบไม่มีแล้วครับเนี่ยตัวล่าสุดที่อุ้มก็ไม่มีบัตรประกันครับมันบัตรประกันแก๊งเขาน้อยครับของพวกผมประมาณสามร้อยใบครับ
มันถึงไม่เออ
ก็ไม่เออว่าตำรวจเยอะครับ
ห้าเดือน แล้วแหววขอให้น้องแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่เอส
นะครับพี่แต่ก็พลาดครับ
พลาดได้ไงอะ
เอ่อน่าคิดเรื่องเพิ่มไปหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับน่าจะ
พลาดดิพี่อ่ะพลาดมันก็แพ้ดิมันก็แพ้เรื่อยๆอ่ะ
แต่พวกผมก็ทอนมันไปได้เยอะบัตรมันแทบจะหมดแล้วเนี่ยบัตรพวกมันน่ะมันจะอยู่ได้สักกี่น้ำ
ที่มันมีบัตรไง
ไม่มีไม่มีนี่ก็รู้แล้วถ้ามีบัตรคงให้น้องไปแล้วอ่ะคอนบอกห้าไอพอดอ่ะยังไม่มีบัตรเลย
แต่ก็ไม่หายนี่
แต่ก็หายพี่แล้ว
แล้วมึงทำไงต่อตอนนี้
ก็เนี่ยผมเลยอยากจะถามพี่ถ้าเป็นพี่พี่ทำยังไงถ้าเกิดเจอแก๊งแล้วแบบมันไม่เข้ามาให้ตีอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มาบุกไม่อะไรนัดตีนัดนัดสถานที่อ่ะพวกผมนัดมาสี่วันแล้ว
มึงต้องถาม
ไม่เคยจะมาเลย
มึงต้องถามมึงต้องถามตัวตัวมึงว่ามึงอยากเล่นเอาชนะหรือว่าเล่นเอาสนุก
ผมเล่นเอาสนุกครับและผมไม่เคยหลบอยู่ในบ้านผมไม่เคย
ถ้ามึงเจอคนเล่นเอาชนะมึงจะทำไง
ในบ้าน
มึงก็ต้องเล่นเอาชนะไงโง่
ครับลง
ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
เออมึงก็ต้องเล่นแบบมันอ่ะ
อย่างนี้มันก็ไม่สนุกดิให้ต่างฝ่ายต่างอยู่ในบ้านแต่ผมออกไปนอกบ้านทุกวันนัดทุกวัน
มันไม่ได้เอาสนุกมึงเข้าใจเฮียอะไรไหมเนี่ย
ผมโทรไปหาเขาอ่ะคนอ่าผมเอ้ยไม่ใช่เขาเด็ผมโทรไปหาบ๊อบอ่ะ
กูบอกมึงว่าอะไรเจ็ดวันใช่ไหมให้มึงจบให้ได้อันนี้ผ่านไปกี่วันละ
สี่สี่ครับ
สี่วัน
ครับครับผม
แล้วมึงโดนเยอะกว่าเขาว่าตอนเนี้ย
นี่แหละครับก็
เรื่องบอลก็ใช่
โดนนำอยู่ประมาณสักห้าหกแต้มครับ
เออแล้วกูบอกว่าอะไร
ครับผม
กูบอกไว้ว่าอะไรว่าล่าสุดอะกูบอกไว้ว่าอะไร
ก็ถ้าชนะไม่ได้ครับก็โดน เจ เค ที ครับ มันก็ ชนะพวกผมไม่ได้เหมือนกันครับ ผม
แต่น้ำมันไปทางมันนะตอนเนี้ย
มันแค่ลากเก่งแต่บัตรพวกผมมัน infinity ก็ให้มันทำไปดิ
มึงไม่คิดเผื่อวางแผนในอนาคตเลยไงบัตรประกันพวกมึงอะ
อืมคิดครับ แต่ผมมองว่าถ้ามันยังเล่นแบบนี้อยู่ก็ไม่มีปัญญาที่จะส่งบัตรไปเยอะมากกว่านี้แล้วครับ มันก็ได้แค่นี้แหละ
อ้าวสมมติถ้ามันมันทอนมึงวันละห้าใบห้าใบห้าใบอะ
ไม่ทันเสื้อ
คิดขั้นต่ำอะ
ห้าใบห้าใบห้าใบก็ น่ากลัวอยู่ครับ แต่มันไม่ทำมาดิครับพี่
เมื่อวานมันก็ทำได้นะเมื่อวานอะ
ครับพี่ได้แต่เมื่อวานได้แค่ตัวหลุดได้แค่ตัวอะไรเงี้ยแหละครับ
เมื่อเช้าก็อีกใบหนึ่งใช่ปะ
เมื่อเช้าน่าใช่ครับพี่วันโรงเรียนเขาไม่ตีไงแต่มันตีไงมันหลอน
นั่นแหละ มึงก็ต้อง
และพี่มองและพี่มองว่ามันชนะพวกผมแล้วเหรอครับ
ก็ สูสี
นั่นแหละครับพี่ แค่นี้ มันก็ยังไม่จบง่ายหรอกถ้ามันจะสูสีกับผมไปเรื่อยๆจริง ๆ ฝั่งที่หนีฝั่งที่ควรแบบ เล่นสกปรกมันควรเป็นพวกผมนะพี่ เป็นพวกผมมากกว่าที่แบบกลัวจนแบบหนีอะ แต่ไม่คิดไม่ได้คิดไว้ในใจเลยครับว่า dg เขาจะหนีพวกผมแทนครับ
อ้าว
กลัวกลัวมาตลอด
ก็มันมันมันเล่นเอาชนะไงตอนเนี้ยบอล
ก็แสดงว่ามันกระจอกถูกไหมพี่
ไม่ได้กระจอกหรอกวิธีเล่นมันไม่จำกัดวิธีเล่นอยู่แล้วเว้ย
อืม
มันจะเล่นเอาสนุกมันออกมาไฟท์กับมึงก็ได้ถูกปะ
และรับผู้หญิงไหม
ใช่ครับออกมาแล้วมันแพ้ครับ มันก็เลยไม่ออก
มันแพ้เพราะจำนวนหรือเปล่า
ผมถามผม ถามผมผมท้าไปแล้วครับ ว่าเราทำสัญญาคนเท่ากันก็ได้ครับ ผมได้หมด เขาก็บอกไม่เอาครับ เขาไม่รับสักข้อเสนอเลย ผมอยากให้เขาออกมาเล่นใจจะขาดผมเปื่อยไงผมก็เลยเสนอไปว่างั้นคุณเอามายี่สิบผมเอามายี่สิบเหมือนกัน แบบเนี้ยเขาก็ไม่เอาครับ ถ้าเขาเอาผมเอาแล้วครับ ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องจำนวนคนอยู่แล้ว ผมมองว่าฝีมือยังไงพวกผมก็กินขาดครับ บูธยังไม่เป็นเลย
มึงมั่นใจได้เว้ยแต่มึงอย่าประมาท
ผมไม่เคยประมาทพี่
ไม่ประมาทเฮียอะไรน้องมึงเอ๋อได้ไงถ้าไม่ประมาทอะ
เออเพราะน้องผมพลาดครับ ใครพลาดก็แค่เออ
เสี่ยงสิ่งที่ไม่ควรเสียก็คือคนที่มันบัตรประกันไม่ควรเสียอยู่แล้ว ถ้ามึงถ้าคิดมึงมึงเก่งจริงมึงจะไม่เสียเลยสักใบเว้ยถ้ามึงเก่งจริงอะ
หายว่ะทุกคน
ถ้าคนในแก๊งมึงเก่งจริงอะ กูไม่ได้พูดถึงว่าไฟท์มึงเก่งหรือว่าอะไรไฟท์มึงเก่งแล้วมึงได้อะไรอะมึงได้เสียค่าหมอได้ผ่านของมัน แล้วมึงได้อะไรอีกอะ ก็ไม่ได้อะไร
ชนะใจครับ ชนะใจตัวเอง ผมสนุก
แล้วเวลาบัตรเวลาแบบบัตรประกันน้องมึงหายแบบ โดนเข้าตู้เงี้ยมึงไม่ไปช่วยมันสักคนเลย
ช่วย พอมันไม่มีบัตรก็มาเทรดได้ไง ผมรอช่วยตลอด
สิ่งที่มึง
มึงคิดอย่างเงี้ยปะ
ไม่มึงคิดอย่างงี้วะกูถามจริงมึงมึงไปกับพวกกูนี่มึงไม่ได้อะไรไปเลยเหรอ
แล้วถ้าเป็นพี่สลับตำแหน่งกับผมอะพี่ทำยังไง ถ้าพี่ยืนอยู่ตรงเนี้ยและแบกภาระ หัวหน้าแก๊งไดมอนด์เฮดตอนเนี้ย
ถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงก็ไม่ต้องเป็นหัวหน้าแก๊งหรอกบอล
นั่นเนี่ยพี่ผมถึงได้บอกไงว่าแก๊งผมมันไม่เหมือนแก๊งอื่นเลย ผมยากสัส
สวัสดีครับ
พ่อมีแต่ อามนุษย์
ๆอะไรอะ เท่าที่ผมไปเล่นกลับมาที่พวกพี่อะ ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองหมดแบบแล้วก็เล่นดีครับแก๊งของผมก็ดีครับกำลังไปกันได้ดีแต่ว่าหมายถึงว่ายังไม่ถึงขั้นพวกพี่แค่นั้นเอง มันก็พอเล่นกันได้
มันไปไม่ถึงหรือว่ามึงไม่กล้าไอ้เหี้ย กูบอกมึงแล้วว่าใช่ป่ะว่าหัวหน้าเป็นยังไงลูกน้องในแก๊งก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะ
ครับ
ถ้ามึงกลัวพวกกูอ่ะคนในแก๊งมึงก็กลัว
ครับพี่ใช่ ผมไม่ได้กลัว dg ไงพี่
ตอนแรกมึงก็กลัวนี่
ตอนแรกกลัวครับแต่ตอนนี้ ทุกคนกลัว dg ป่ะกูถามหน่อยในเนี้ย
ไม่ครับ เอาชนะความกลัวมาแล้ว
ไม่มีใครกลัวมันหรอกครับ ยังปัญญาอ่อนอยู่เลยอะ
dmh สู้สู้
มาละ
เดี๋ยวได้ถามพี่ว่าตอนเนี้ย
สิ่งที่ที่มึงที่กูจะให้มึงเรื่องเรื่อง save อะก็คือ save เรื่องบัตรประกันไว้เพราะว่าภายในหกเดือนข้างหน้ามันจะไม่มีมั้งอาจจะเป็นปีก็ได้ สิ่งที่มึงมั่นใจตอนนี้คือมึงของมึงเยอะไงแล้วมึงไม่ได้รู้สึกเสียดายอะ แต่เมื่อไหร่ที่ของมึงเริ่มหมดอะมึงจะรู้สึกเสียดายทีละใบเว้ย มึงโดนใบเดียวมึงก็จะเสียดายแล้ว
ผมเสียดายครับ เสียดายมากด้วยแต่ว่าที่ผมเลือก ที่ให้ทุกคนเนี่ย ถอยกลับมาตั้งหลักทุกครั้งที่น้องๆโดนลาก ไม่เข้าไปบวกแบบวู่วามไม่เข้าไปแบบ ลุยกับมันเพื่อให้ชิงตัวกลับมา
อ้าว
ผมไปอยู่ เจ เค มาผมรู้ครับทุกคนช่วยเพื่อนหมด และรอดแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนโดนลากสิบคน ต่ำๆอ่ะต้องรอดอยู่แล้วเจ็ดคนน่ะ ที่ผมไปอยู่ เจ เค มาแทบไม่เอ่อกันเลยครับแต่โดนลากเยอะมากแต่แทบไม่เอ่อกันเลย
กู
แต่ว่า กับการแก๊งผม
พูดต่อ
ทำแบบพี่ไม่ได้ครับ ทุกคนรู้ตัวเองดี ยิ่งเราออกไปเรายิ่งมีโอกาสเสี่ยงเยอะ เราไม่เอาคนสิบคนไปแลกกับคนสองคนครับ ถ้าเคสโดนลากไม่ถึงห้าเคส mindset ของผมคือปล่อยเลยครับ ใครที่หลุดเองโดนลาก สี่เคสสามเคสอะผมปล่อยเออเลย ถ้ามากกว่าห้าถึงจะออกล่ากนะครับ นั่นแหละครับผม เสียน้อยดีกว่าเสียมากครับเสียยากดีกว่าเสียง่ายครับ
ดีครับพี่เอส
อืม
งงว่ะขออีกที
กูลืมละไม่รู้พูดอะไร
อันนี้มึงแบบตีไปวันๆปะเนี่ยใช่ไหม
ผมตีอยากจะลากเออครับแต่ว่าเขาไม่ออกจากบ้านนะพี่ผม
แล้วถ้าสมมติว่าลุงเขาหลุดอ่ะแล้วลุงไม่มีบัตรบัตรประกันแล้วโดนลากใกล้เอ๋อมึงทำไง
ถ้าเป็นเคสกรณีที่ว่าคนไม่มีบัตรประกัน ถ้ามันสำคัญมากๆอะ ก็ต้องดูเหตุและผลด้วย ถ้าเราไหว เราก็ช่วย แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ไหว ทำใจแล้วถอยซะ แล้วก็รวมกันดันอาวุธใหม่ ห้าสิบคนฟาร์มได้วันละสามสี่ล้านอ่ะ สิบวันแม่งก็ได้สี่สิบล้านแล้วก็ เอามาให้ดันอาวุธอ่ะได้เป็นสิบชิ้น คิดแบบนี้หวัง กูเคยเอาคนมากไปแลกคนน้อยแล้ว ประสบการณ์กูคือตอนบวก เอส ซี ไง กูเคยรักเพื่อนเว้ย ไม่กลัวตายเว้ยบวกตลอด เพื่อนแบบเพื่อนบวกกูบวก เพื่อนบวกกูบวก จนมันเกิดข้อผิดพลาดข้อหนึ่งขึ้นมาที่กูตัดสินใจผิด ครั้งหนึ่ง ทุกคนจะจำได้ดี ตัดสินใจเอาคนยี่สิบคนน่ะ ไปแลกกับคนสองคนที่อยู่ในบ้านน่ะ ท้ายกลายเป็นยี่สิบคนที่เอ๋อหมด และกูก็แพ้เพราะบัตรหมด
แล้วมึงคิดว่ามึงจะเอาชนะเขายังไงตอนเนี้ย จะเอาชนะ dg ยังไง มึงบอกให้แก๊งมึงได้ยินดิ
ผม จะสู้ไปเรื่อยๆครับ สู้แบบที่ผม สู้ได้คือตอนนี้เรากำลังเริ่มสู้ได้ จากการแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆครับ เราพลาดตรงที่ว่าเราอุ้มช้าเราก็จะแก้ไข ให้ไวขึ้น เราพลาดตรงที่ว่าเข้าบ้านช้าลังเลเราก็จะแก้ไข และทำให้ดีขึ้น
ไปดูลูกมา
เราพลาดตรงไหน เราจะแก้ไขไปครับระหว่างที่ต่อสู้พัฒนาขึ้นทุกครั้งที่สู้ครับแค่นั้นเอง ผมไม่หยุดอยู่กับที่อยู่แล้ว แต่ถ้า จุดประสงค์ของเขาคือการสู้เพื่อยื้อเวลา จุดประสงค์พวกผมก็เหมือนกันครับ เขาเอามาสิบคนผมจะเอามายี่สิบคน เขาทำยังไงผมจะทำมากกว่านั้นกับเขาสองเท่าครับ ยิ่งถ้าถึงต้นเดือนผมทุ่มสุดตัวอยู่แล้วครับเดือนเนี้ย มาม่าทั้งเดือนแน่ จะเอาชนะมันอะ
แล้วถ้ามึงแพ้
ไม่แพ้ครับผมมั่นใจว่าผมไม่แพ้
กูถามว่าในในกรณีถ้ามึงแพ้
ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้
งงว่ะ
อืม มึงแบ่งหน้าที่แต่ละคนยัง ตอนเนี้ย
อย่างไรครับพี่ คนที่มีวอหกคนคอยรอช่วยเพื่อนครับ ช่วยเพื่อนไล่เคส เวลาแบบเพื่อนโดนลากครับคนที่มีวอเท่านั้น แล้วก็จะมีสามคนครับเวลา
ถ้าคนที่มีวอลโดนลากอ่ะ
อ่ามันไม่ได้ไปด้วยกันพี่ก็ให้คนที่มีวอลอีกคนหนึ่งอุ้มมา
ไม่ กูถามมึงว่าถ้าในกรณีที่คนมีวอลโดนล่างหมดเลยอะ
ใครยืนตรงที่ปีนนี่ออกไปหน่อยได้ไหมปีนไม่ได้
ถ้าโดนล่างหมดใช่ไหมครับ
เออ
หกคน ถ้าในกรณีนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดไว้เลยครับเพราะว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมาพี่
บอลจริงๆอ่ะกูไม่ได้แบ่งคนลากนะเว้ยกูไม่กูไม่ได้แบ่งคนช่วยนะ
เออ
พวกกูไม่ได้แบ่งคนช่วยนะเว้ย ของพวกกูอ่ะเวลาพวกกูโดนอุ้มเยอะมากๆอ่ะกูจะเทหมดเลยเว้ยเพื่อช่วยเพื่อน กูไม่ได้แบ่งนะ
อืม
มึงต้องลองคิดใหม่
กูกูถึงถามไงว่าเวลามึง เพื่อนมึงโดนลากหมดเลยเหรอคนที่มีวอลอะมึงจะทำไง
ทำอะไรไม่ได้ครับ
มึงจะปล่อยเออเลยเหรอ่ะ
ปล่อยครับ
อืม
ปล่อยเออแล้วรอช่วยหลังจากที่ออกตู้ครับเพราะว่า dg ตั้งแต่เล่นกับเขามาเขาไม่เคยดักตู้ไม่เคยดักเลเบลเลยครับ เขาลากเออเสร็จเขาจะแช่บ้านครับเขาไม่เคยมาดักเลยอ่ะเหมือนเขาไม่อยากทำให้อาวุธหายอ่ะเขาก็เอาแค่นั้นอ่ะ เขากลัวแบบว่าเขาเขาถ้าเขาไปดักตามจุดจำนวนเขาจะน้อยแล้วเขาสู้ไม่ได้อะไรเงี้ย
มึง เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกบอลเขาคือเขากำลังนวดมึงอยู่เว้ย
มันคือนวดไปเรื่อยๆเว้ยเขาไม่ได้รีบจบกับมึงเขานวดเพราะว่าการดักจุดอะ
นะครับพี่
ตอนเนี้ยมันดักเจอกันยากแล้วก็เลยเปลี่ยนวิธีโดยการที่ว่าไม่ดักแม่งละ ตีจนกว่าบัตรบัตรประกันใกล้หมดอะ
สามร้อยบาทมึงคิดมึงจะไม่หมดเหรอกูถามจริงกูให้มึงอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะเต็มที่เลย
โหแป๊บเดียว
เดือนนี้แก๊งผมพ่ายของใกล้หมดเดือนหน้าผมทุ่มเต็มที่ครับ
มันไม่มีบัตรประกันนะบอล
ทุกอย่างที่ผมมี หาซื้อครับ ใบละสามสี่แสนอะผมก็ซื้อ ถ้าเพื่อเอาชนะ
จะสู้ไปอย่างนี้เรื่อยๆจริงอ่ะไม่แบบคือไม่มีแผน
มึงมึงมึงต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่บอล
ครับลง
คืออย่างนี้เวลากูสู้คนเยอะๆใช่ไหมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะคือ ส่วนมากกูอะจะเอาเพื่อนไปล่อ <coughs> ไปล่อไปโดนเอ่อสักประมาณสี่ห้าคน แล้วทีเนี้ย
ครับ
กูก็กระจายเพื่อนช่วยหมดเลย เขาอ่ะจะเสียเงินเรื่อยๆเว้ยนึกภาพไหมถ้าหลุดมากูอุ้มแต่กูจะเอาคนที่แม่งมั่นใจสุดๆอ่ะอุ้ม มึงมีหรือยัง
นี่ครับ
ใครอ่ะ แบบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือพลาด ต้องมีคนแบบนี้นะ
อุ้มใช่ไหมครับลุง
ไม่เกี่ยวกับรถนะเว้ย เกี่ยวกับฝีมือ
มีครับ
ใคร
ไอ้ไบค์ มีหลายคนนะครับไบค์เฉินหลงสายฟ้าลากได้หมดครับ เจฟบอสเนี้ยมันหลายคนลากได้ครับแก๊งผม
อ่ะฮะก็ต้องเป็น
ผมมั่นใจในตัว
นั่นแหละแต่กูอยากบอกว่าอย่าทิ้งเพื่อน เจอแล้วช่วยเลยถมช่วยเลยเขาเดี๋ยวเขาหลุดมาหาเองมึงเว้ย คือถ้ามึงช่วยกันเยอะขนาดเนี้ยกูบอกเลยเพื่อนมึงมึงไม่มีเอ๋อสักคนอ่ะถ้าเนี่ยถ้าทั้งหมดเนี่ย ตามเคสอ่ะยังไงก็ไม่มีเอ๋อ แต่จะหลุดเพิ่มแค่นั้นเอง
กูก็สอนมึงก็อยู่พวกกูมาตั้งนานดูแลตีกันมึงก็เห็นวิธีพวกกูเล่นแล้วนี่
เออมันก็น่าเห็นนะ
ไป
ครับพี่เจ้าผม
แล้วทำไมแล้วแล้วแล้วทำไมไม่เอามาใช้วะอันเนี้ย ทำไมไม่เอามาอัปเกรดในแก๊งตัวเองวะ เรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะเว้ยบัตรใบหนึ่งอ่ะมันมีค่ามากเลยนะเว้ยบอล
ตอนเวลาตอนเวลาพวกมึงใกล้ไม่มีอ่ะมึงก็จะไม่เห็นเพื่อนยืนอยู่แบบนี้เลยเว้ย
ถ้าใครบัตรประกันหมดสักห้าหกคนอ่ะแบบแล้วไม่มีต่อ มันก็จะไม่มีมาอย่างนี้นะเว้ยบอล ทุกใบสำคัญหมดเลยบัตรประกันอ่ะยิ่งมันยิ่งถ้ามึงไม่ถ้ามันรู้ว่ามึงไม่ช่วยมันอ่ะ มันก็จะยิ่งแผ่วเร็วเว้ย
มันจะไม่กล้ามันจะไม่กล้าบอล มันจะไม่กล้าเข้าปะทะกลัวว่าจะโดนอุ้ม
ใช่
มันจะขาดความเป็นของตัวเองไปทิ้งไปเลยอะเวลาบัตรประกันมันใกล้หมดอะมันจะรู้ว่ากูจะขอใครได้บ้างไหมวะ เพื่อนกูจะมีหรือเปล่าวะเพื่อนกูจะให้หรือเปล่าวะ แต่ถ้ามึงทำอย่างนั้นมันก็ดีเว้ยมึงจะได้รู้ว่าใครแม่งเห็นแก่ตัวบ้างอะ แต่อันนี้คือมึงมึงมึงต้องชนะเขาแล้วอะเพราะว่าเขาก็เล่นเอาชนะกับมึงอะมึงก็ต้องเล่นเอาชนะกับเขาอะกูเคยคิดนะเว้ยว่ากูแบบกะสนุกอะ กูเคยคิดแต่พวกนั้นไม่ได้สนุกกับกับมึงนี่ ใช่ไหม เขาก็เล่นเอาชนะมึงก็ต้องเล่นเอาชนะเหมือนกันอะหาวิธีที่ชนะเขาอะอาจจะน่าเกลียดทุเรศที่อะไรมันเล่นได้หมดอะทุกวิธีอะ เพื่อชัยชนะอยู่แล้วอะ
มึงมึง มึงต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้นี่อะความคิดของมึงใหม่อะ อย่างแรกคือถ้ามึงยังรั้นอยู่เงี้ย แล้ววันหนึ่งวันใดวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ที่กูบอกขึ้นมา คนที่สูญเสียก็คือมึงไม่ใช่กูเว้ย เรื่องกูแค่มาแนะนำมึงเฉย